ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ผู้สูงอายุมักมีสภาพร่างกายที่เสื่อมถอยลง ทางด้านพละกำลัง ประสาทสัมผัสทางตาและหู รวมถึงการขยับร่างกายและการทรงตัวลำบากขึ้น ทำให้เกิดพลัดตกหกล้มง่าย แต่ฟื้นตัวยากมาก ดังนั้นการดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน ในด้านกายภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุเองก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจด้วย ไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกที่พึ่งตัวเองได้ ไม่เป็นภาระลูกหลาน มีพื้นที่ส่วนตัวในการจัดสรรอย่างเหมาะสม ให้ผู้สูงอายุรู้สึกถึงความสำคัญของตน ดังนั้นการรีโนเวทห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ นับเป็นอีกทางที่ช่วยตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ได้ การรีโนเวทห้องนอนผู้สูงอายุอาจเริ่มต้นด้วยการกำหนดตำแหน่งและขนาดห้องที่เหมาะสม ห้องนอนผู้สูงอายุควรเข้าถึงได้ง่าย โดยไม่ต้องขึ้นลงบันไดมาก อยู่ใกล้ห้องน้ำหรือมีห้องน้ำในตัว มีพื้นที่กว้างขวางพอสำหรับพักผ่อนและทำงานอดิเรก เจ้าของบ้านอาจเลือกห้องนอนที่มีตำแหน่งเหมาะสมที่สุดมารีโนเวทเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ หากพื้นที่แคบไปอาจรื้อผนังเดิมออก แล้วสร้างผนังเบาตำแหน่งใหม่ เพื่อขยายให้ห้องกว้างขึ้น แนะนำให้ขนาดพื้นที่ประมาณ 10-12 ตารางเมตรต่อคน และ 16-20 ตารางเมตรสำหรับห้องพักรวม 2 คน สำหรับผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์ ควรคำนึงถึงพื้นที่ให้หมุนตัวกลับได้ และขนาดประตูที่กว้างพอ หากต้องสกัดผนังเพื่อขยายหรือเพิ่มประตู กรณีผนังเดิมเป็นปูน ควรระมัดระวังแนวท่อหรือสายไฟที่อาจซ่อนอยู่ หลีกเลี่ยงการสกัดโดนเสาเอ็นคานเอ็นเดิม และควรเผื่อระยะสกัดให้กว้างกว่าขนาดประตูเพื่อหล่อเสาคานเอ็นรอบประตู ส่วนกรณีที่เป็นผนังโครงเบา ควรเจาะประตูให้อยู่ในแนวโครงคร่าว หลังจากรื้อวัสดุออกแล้ว ให้เสริมโครงคร่าวตามความเหมาะสม จากนั้นใช้แผ่นผนังชนิดเดียวกันปิดทับคร่าวให้เรียบร้อย ก่อนจะติดตั้งประตูใหม่ ปัจจัยถัดไปของการรีโนเวทห้องนอนผู้สูงอายุคือ การอำนวยความสะดวกเรื่องการมอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทนสีของแต่ละห้องประกอบที่ดูตัดกันมองเห็นง่ายแต่สบายตา มีหน้าต่างในขนาดระดับที่เหมาะสมให้มองวิวด้านนอกชัดเจน และรับแสงธรรมชาติได้ มีระบบไฟฟ้าแสงสว่างที่ให้ความสว่างมากพอทั่วถึงทุกตำแหน่งและทุกเวลา สภาพแสงนวลสบายตาไม่จ้าเกินไป อาจติดตั้งไฟอัตโนมัติพร้อมเซ็นเซอร์ เพื่อช่วยนำทางให้ผู้สูงอายุลุกเดินไปห้องน้ำในเวลากลางคืนได้สะดวก การปรับปรุงเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างควรคำนึงถึงตำแหน่งสวิตช์ไฟที่ใช้งานสะดวกควบคู่ไปด้วย เช่น เพิ่มสวิตช์2ทางให้เปิดปิดไฟ ได้ทั้งจากบริเวณหัวเตียงและประตูห้อง ติดตั้งสวิตช์ไฟในตำแหน่งที่ผู้สูงอายุวีลแชร์เอื้อมถึงได้ง่าย เป็นต้น รวมถึงวางผังการเดินสายไฟให้เรียบร้อย โดยอาจซ่อนไว้ในผนังเบา กับบริเวณเหนือเพดาน หลีกเลี่ยงการเดินไฟบนพื้นในจุดที่เสี่ยงต่อการสะดุดล้ม สำหรับปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการรีโนเวทห้องนอนผู้สูงอายุคือ การปกป้องและลดอันตรายจากการพลัดตกหกล้ม อย่างการติดตั้งราวจับทรงตัวในจุดที่เหมาะสม ปรับปรุงพื้นที่ให้ปลอดภัยด้วยวิธีต่างๆ พยายามใช้พื้นระดับเดียว หรือ ทำทางลาดเพื่อลดความเสี่ยงที่จะสะดุดล้ม และอำนวยความสะดวกต่อการใช้วีลแชร์ กรณีต้องปรับพื้นที่ต่ำกว่าให้สูงเท่าระดับข้างเคียง หากเพิ่มระดับไม่เกิน 5 เซนติเมตร สามารถทาปูนปรับระดับได้ แต่หากเพิ่มระดับ 10-15 เซนติเมตร การเทปูนอาจเพิ่มน้ำหนักมากเกินไป แนะนำให้ใช้อิฐมวลเบาวางก่อนเทปูนปรับระดับ หรือเลือกใช้ระบบพื้นเบาโดยติดตั้งบนพื้นเดิมแล้วปูทับด้วยไฟเบอร์ซีเมนต์ การเลือกวัสดุปูพื้นที่เหมาะสมเป็นอีกทางที่ช่วยป้องกัน และลดอันตรายจากการพลัดตกหกล้มได้ วัสดุปูพื้นที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุควรมีพื้นผิวฝืดไม่ลื่นและไม่แข็งกระด้างเกินไป ทั้งนี้เจ้าของบ้านอาจเลือกใช้วัสดุปูพื้นเพื่อบรรเทาอันตราย โดยเฉพาะ ยกตัวอย่างแผ่นไวนิลลดแรงกระแทกที่มีวัสดุโฟมช่วยดูดซับและลดแรงกระแทกหากพลาดหกล้ม ซึ่งสามารถปูทับบนพื้นปูน รวมถึงระบบพื้นปูน ตกแต่งอย่างพื้นซีเมนต์ บอร์ด และพื้นไม้ และเนื่องจากผู้สูงอายุมักเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่คล่องเท่าวัยหนุ่มสาว ดังนั้นความถนัดในการใช้งานเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ต่างๆ จึงเป็นอีกทางเลือกสำคัญในการรีโนเวทห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ผู้สูงอายุใช้งานได้สะดวกปลอดภัย แข็งแรงมั่นคง ไม่เลื่อนไหลง่าย มีพนักพิงพร้อมเท้าแขวนช่วยพยุง รวมไปถึงเลือกตำแหน่งติดตั้งและลักษณะของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยให้ใช้งานง่าย ไม่ต้องเอี้ยวตัวหรือบิดข้อต่อเยอะ เช่น มือจับประตูแบบก้านยกจะจับได้ถนัดกว่าแบบลูกบิด ส่วนผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์อาจใช้ประตูบานเลื่อนได้สะดวกกว่าแบบบานเปิดเข้าออกเป็นต้น จะเห็นได้ว่าการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านโดยการรีโนเวทห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนั้น มีเรื่องควรคำนึงถึงหลายเรื่อง ตั้งแต่ที่ตั้งเข้าถึงง่าย ขนาดพื้นที่ใหญ่เพียงพอ การใช้สีตัดกัน และแสงสว่าง ช่วยในเรื่องการมองเห็น เฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ที่ใช้งาน สะดวกช่วยลดอันตราย รวมถึงลักษณะพื้นที่ช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุ ทั้งนี้หากมีการใช้วัสดุที่ให้น้ำหนักของระบบพื้นผนังเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับปรุงเรื่องพื้นเพื่อเพิ่มระดับให้เสมอกัน ควรปรึกษาวิศวกรเพื่อตรวจสอบให้มั่นใจว่าน้ำหนักของวัสดุที่เพิ่มเข้าไปจะไม่เกินขีดจำกัดของการรับน้ำหนักของโครงสร้างเดิม และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ